อันนี้คือตลาดเหล่าตั้กลัก ที่ดำเนินสะดวกคลองลัดพีตลาดดำเนินอยู่ใกล้ๆกัน ก็ พาเพื่อนๆมาชมด้วยกันครับ ตลาดเหล่าตักลักมาวันธรรมดาคนไม่ค่อยมีมาชมพิพิธภัณฑ์ การสัญจรด้วยทางเรือสมัยก่อนคลองนี้เป็นคลองขุดครับ เมื่อสมัยก่อนก็เคยรุ่งเรือง น่าจะประมาณนั้น ดูครับ วิถีของคนสมัยก่อนนะครับ ก็ย้อนยุคน่าจะ100 กว่าปีน่าจะรุ่งเรืองอยู่พอสมควรครับ ร้านทองเรืองอลามก็ น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ในสมัยตั้งแต่สมัยร.5 100 กว่าปีที่แล้วจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดสัญจรทางเรือที่สวยงามน่าจะประมาณนั้น ดูครับ นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของตลาดเมื่อก่อนนี้ คลองลัดพีนี่เป็นคลองขุดครับคลองดำเนินสะดวกน่าจะเป็นคลองตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นคลองลัดพีครับ วิธีการใช้ชีวิตของคนสมัยก่อนก็สัญจรได้ทางเรือ สมัยก่อนก็คงเรือพายแต่ในนี้เป็นเรือเครื่องกันจะหมด ดูนะครับ โอ้การเข้าวงของเรือ ชอบ ต้องขั้นเซียนครับ คลองลัดพีคลองดำเนิน น่าจะประมาณ ทางเข้าตลาดน้ำก็ประมาณนั้น ตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับด้านโน้น นี่ก็เป็นสภาพตลาดของตลาดน้ำเหล่าตักลักครับ ซึ่งอยู่ทางท้ายของตลาดดำเนินสะดวก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาด <laughs> ทางท้ายของตลาดดำเนินมา ตลาดเหล่าตั้กลักกว่านั้นครับชื่อ เดี๋ยวผมจะข้ามฝั่งฝั่งโน้นเนาะ กินแก๊สแสดงว่าเรือใช้แก๊ส สั้นบอ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือประวัติของคลองดำเนินสะดวกนะครับ กับคลองลัดพีคนละคลองแล้วนะครับ เป็นคลองขุดด้วยแรงงานคนซึ่งขุดได้ตรงและยาวที่สุด โดยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้ ให้ขุดเชื่อมระหว่างคลองแม่น้ำกองกับแม่น้ำท่าจีนเพื่อเชื่อมประโยชน์ ขุด 2 ปีเศษ ความยาว 840 เส้นก็ 32 กิโลครับ ความกว้าง 6 วา ความลึก 6 ศอก คลองแห่งนี้ได้หล่อเลี้ยง ในเขตอำเภอดำเนินสะดวกและให้มีความเจริญ ท้องตลาดโดยอาศัยลำคลอง ขุด นะฮะ ครับ สำหรับคลิปการเที่ยวชมคลอง <laughs> เรื่องชื่ออีกแล้วกระทัดรัด อันนี้คลองดำเนินสะดวกครับ ตลาดน้ำกระทักลักว่าไง เหล่าตักลัก ลืมชื่อ เนี่ยชื่อตลาดมันเหล่าตักลัก หลง <laughs> หลงเหล่าตักลัก ก็คงจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกในวันธรรมดามันมีคนหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs>